ห่อข้าวกองกลับไปกินที่บ้าน น้องแอลลี่เร่งทำงาน เก็บเงินสดซื้อบ้าน ทำงานสุดประหยัดด้วยวัยเพียง 19 ปี มีผลงานให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับนักร้องสาวสวย แอลลี่ อชิรญา นิติพน เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ออกมาก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดี แถมยังมีงานอีเวนต์รุมอย่างต่อเนื่องจนคิวแน่น งานนี้เจ้าตัวออกมาเปิดใจ เตรียมเก็บเงินซื้อบ้านด้วยเงินสดให้กับครอบครัว พร้อมเคลียร์สถานะหัวใจหลังถูกจับจิ้นกับหนุ่มๆอยู่ตลอด โดยแอลลี่ได้เผยว่าเรื่องซื้อบ้านตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งหลังเลยค่ะ ตั้งใจจะเก็บเงินซื้อเงินสด ไหนๆทำงานแล้วอยากเก็บไว้ทีเดียวเลย ไม่ได้ตั้งงบเลยค่ะ แค่อยากอยู่กับคุณแม่ คือหนูอยากซื้อบ้านให้ทุกคนในครอบครัวเลย จะทำได้ไหม งานติดต่อมาได้นะคะ กี่สิบล้านไม่รู้เลยค่ะ แต่แอบดูๆก็โอ้เหมือนกันค่ะ หรือสร้างบ้านในเดอะซิมก่อน มันเป็นความฝันของหนูตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ อยากทำอะไรให้เขาภูมิใจด้วยค่ะ มีอะไรจากการทำงานก็อยากให้เขา จริงๆครอบครัวหนูก็บอกตลอดว่าไม่เอาไม่เอา หนูก็บอกอ้อมๆค่ะ ทำงานมาก็เก็บ 98% เลยค่ะ กินข้าวกองอร่อยมาก ไข่เจียวอร่อยที่สุดเลยค่ะ เคยเอากลับบ้านด้วย ของขวัญให้ตัวเองก็มีค่ะ คือหนูก็จะแบ่งเก็บไว้ในงบที่เราจัดสรรไว้ค่ะสำหรับเพลงใหม่ ซิกแซกกระแสดี เป็นเพลงที่พี่เดอะทอยแต่งให้ เพลงนี้เป็นตัวหนูมากที่สุดเลยค่ะ ใครมีเวลาว่างก็ไปฟังไปเต้นกันได้เลยค่ะ ทำงานกับพี่ทอยก็สนุกมากเลย เพราะเคยร่วมงานกันมาก่อนบ้างแล้วค่ะ ส่วนเรื่องหัวใจปังด้วยไหม จริงหรอ ว่างมากค่ะ ไม่มีใครเลย หนูบอกทุกคนว่า DM หนูพังตลอด ไม่ขึ้นเลย ถ้าใครส่งมาก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ กับแท็แอตลาสเป็นเพื่อนกันค่ะ หนูมีเพื่อนในวงการเยอะมาก ถามว่ากดดันไหม ก็ไม่ค่ะ เพราะเป็นเพื่อนกันหมด ชิลมากๆ เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าเป็นยังไงค่ะ